สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับ SIA Review วันนี้นะครับ เป็นรอบพิเศษของรถราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็น Honda CRV นะครับ ปี 2003 นะครับ เครื่อง 2.0 นะครับ Body 588 นะครับ หรือ CRV Gen ที่ 2 นะครับ สภาพไม่ค่อนข้างสวย รถหน้าหลังเดิมนะฮะ คันนี้จริงๆ ในท้องถนนนี้ยังเห็นวิ่งกันอยู่นะครับ เป็นรถครอบครัวที่ไปท่องเที่ยว หรือว่าไปทำกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับ คันนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่านั่งได้ 7 ที่นั่งเลยนะครับคันนี้ไฟอาจจะเหลืองหน่อย ตัวนี้ขัดได้ไม่เป็นไรนะครับ ตัว 588 เนี่ยกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่เขาเรียกกระจกมองมุมนะครับ ตัวนี้กระจกมองมุมตัวนี้จะเป็นยางขอบ 15 นะครับ 205 70 R15 นะครับ เป็นยางโยโกฮาม่า อันนี้เป็นยางติดรถมานะครับ ยางค่อนข้างเก่าแล้ว แต่สภาพสีโดยรวมนะฮะค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ต้องเก็บงานละ ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ นี่กันศาสตร์ ตัวนี้จะเป็นดิสสี่ล้อนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะจะเป็นฝาเปิดได้ 2 แบบ คือเปิดจากกระจกตรงนี้รุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นะฮะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ตัวนี้ขอบอกเลยว่ากว้างมากนะครับ วางกระเป๋าเดินทางได้วางทุกอย่างได้หมดเลย ตัวนี้จะมีไล่ฝ้าหลังด้วยกระจกตัวนี้เอกลักษณ์ของ CRV รุ่นนี้เลยนะครับ ยางอะไหล่มันจะอยู่ด้านท้ายนะครับ สามารถถอดได้เลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดดูเลยฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องดู จะโล่งๆเลยนะครับ ตัวห้องเครื่องด้านล่างนะครับ ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยมันจะเห็นโล่งนะฮะมองทะลุไปถึงข้างล่างเลย เป็นปกตินะครับ อันนี้ไม่ใช่ผิดปกตินะ เป็นของ CRV จะเป็นแบบนี้ของตัวนี้ ฝาเครื่องนะตัวนี้จะเป็น CNG นะครับ ตัวนี้ติดเชื้อเพลิงเป็น CNG มานะครับ ที่สยามอินเตอร์ครับ ราคาตัวนี้เปิดไม่ถึงแสนนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าในสต็อกเรามีหลายคันเหมือนกันตัวนี้คานหน้าเดิมนะครับ ตัวนี้คานหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลย แต่ว่ากันร้อนตัวนี้ไม่เดิมแล้วนะครับ ตัวนี้เขาติดเพิ่มมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าออปชันข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นฮะรถรุ่นเก่าๆผมว่าในเรื่องของชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ผมว่ามันจะดูแข็งแรงนะฮะในส่วนของพวงมาลัยเขาจะหุ้มหนังมานะครับเป็นถุงลมคู่หน้านะครับตัวนี้ระบบความปลอดภัยถุงลมคู่หน้าก็วิทยุจะเป็น CD แอร์ปรับตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับเลขไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ 260,000ในส่วนของเกียร์นะครับการออกแบบของเขาของ CRV ของรุ่นนี้ฮะเกียร์เขาจะอยู่เอกลักษณ์เลยฮะจะอยู่บนนี้นะครับเกียร์จะอยู่ตรงคอนโซลนะครับแล้วก็ในส่วนของเบรกมือนะครับ เขากำลังจะพยายามที่จะออกแบบให้เหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับด้านห้องโดยสารนะครับตัวนี้จะพับได้เห็นไหมฮะ นี่ถ้ามีลูกมีอะไรก็สามารถเดินผ่านได้เลย ตัวนี้เบาะหนังก็จะเป็นเบาะเดิมนะครับออปชั่นแบบนี้สภาพแบบนี้ราคาไม่ถึงแสนผมถือว่าคุ้มมากนะครับหลายคนจับต้องได้นะครับไม่ถึงแสนฮะซื้อได้เลยคันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับดูว่าช่วงล่างจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวมาลองขับดูกันนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ CRV คันนี้ความเร็วอาจจะใช้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดนิ่มนะฮะนิ่มเลยห้องโดยสารเงียบนะครับคือจุดเด่นของ CRV คันนี้ห้องโดยสารเขาจะเงียบแล้วก็ช่วงล่างนี่ก็ถือว่าโอเคนี่ขนาดรถเก่าแล้วนะครับรถ10 กว่าปีฮะได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่เราก็เหยียบลูกระนาดมา2ลูกละก็รู้สึกว่ามันช่วงล่างยังปึกอยู่นะคันนี้สภาพพร้อมใช้ก็อาจจะไปดูพวกระบบเชื้อเพลิงของเหลวนะฮะต่างๆนะครับตัวนี้จะติด CNG มาด้วยนะครับก็ไปปรับจูนนิดหน่อยนิ่งเลยนะครับแอร์เย็นมากนะฮะคันนี้ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะฮะอย่างยิ่งเลยคันนี้วิ่งต่างจังหวัดนี่โอ้โหสบายฮะ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้ลองขับแล้วนะครับ CRV คันนี้ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Honda อยู่นะครับในเรื่องของความนิ่มความเงียบนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ CRV คันนี้นะครับคือทุกอย่างโอเคหมดหน้าหลังเดิมไม่มีชนนะครับที่สำคัญนะราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับเปิดอยู่แค่หลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับท่านใดที่ชมการรีวิวคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาครับที่ช่องทางติดต่อนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างจอตรงนี้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 021197111 สำหรับวันนี้ครับจบลงแล้วครับสำหรับคลิปรีวิวนะฮะรถหลักหมื่นของสยามอินเตอร์การประมูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับผมเอ็มนะครับจากสยามอินเตอร์การประมูลเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับผมเห็นว่ามีรถนะครับที่ถูกยึดจำนวนมากดังนั้นนะครับลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่และไม่รู้จะหาผู้ซื้ออย่างไรท่านสามารถส่งรถเข้าประมูลกับที่สยามอินเตอร์การประมูลได้หรือท่านต้องการจะขายรถเราก็มีบริษัทในเครือนะครับสามารถซื้อรถกับท่านได้ในราคาที่ท่านพอใจสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับมีโครงการ For Pan ให้กับเพื่อนๆและมีการอบรมแนะนำวิธีการขั้นตอนต่างๆที่ท่านจะทำรถมือสองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแถมจะมีวงเงิน for plan สำหรับท่านใดที่ต้องการเปิดเต็นท์รถและสำหรับท่านใดเนี่ยครับที่ต้องการรถนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องดาวน์ออกรถได้เลยออกรถ0 บาทผ่อนเป็นระยะเวลา8 ปีฉะนั้นท่านใดที่ต้องการซื้อรถในราคาถูกสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 02-119-7111 หรือติดต่อที่ line @sia.co.th เรียนเชิญนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับ